วันนี้เรามีนัดกันนะคะทุกคนวันพุธที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันแรกเปิดฉากการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกค่ะทุกคน ก่อนจะไปฟังตารางการแข่งขันช่องทางการถ่ายทอดสดรวมถึงราคาบัตรนะคะ มาดูกันก่อนว่าครั้งนี้นะคะ การแข่งขันไทยแลนด์ลีกเนี่ยทีมชายมี แปด สโมสรนะคะ ทีมหญิงมี แปด สโมสรแข่งขันรวม สิบสอง สัปดาห์ สี่ ช่วงการแข่งขันเลยนะใช้สนามแข่งขัน สาม สนามนะได้แก่เดอะมอลล์บางแค ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช แล้วก็เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ การแข่งขันไทยแลนด์ลีกในปีนี้นะคะ มีความพิเศษก็คือมีเพิ่มกิจกรรมให้กองเชียร์หรือแฟนกีฬาของแต่ละสโมสรได้ร่วมสนุกลุ้นรางวัลกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เรามาชมตารางการแข่งขันสัปดาห์แรกกันก่อนละกันเริ่มกันที่วันนี้เลยนะ วันพุธที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราจะเริ่มเวลาเที่ยงบ่ายสามแล้วก็หกโมงเย็นนะคะ โดยเวลาเที่ยงเนี่ยจะเป็นการแข่งขันของทีมชายนะคะ ทีมพิษณุโลก วี ซี แข่งกับเกาะกูดคาบาน่า เวลาบ่ายสามโมงเย็น สิบห้านาฬิกานครนนท์แข่งกับนครราชสีมาคิวมินซี วี ซี นะคะ และหกโมงเย็นเป็นฝ่ายหญิงเหมือนกันค่ะ กาญจนบุรีพาวเวอร์วอลเลย์บอลคลับแข่งกับฮารุดอทชลบุรีค่ะวันที่ เจ็ด วันนี้จะมีการแข่งขัน สาม คู่ ถ่ายทอดสดในวันนี้ทางแอปพลิเคชัน True Vision Now เท่านั้นนะคะ วันนี้ เจ็ด มกราโหลดแอปพลิเคชัน True Vision Now ใครใช้กล่อง True กล่องแดงหน้าจอทีวีสามารถเปิดได้เลยนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าฟรีทีวีไหนบอกว่ามีถ่ายฟรีทีวีก็ถ่ายนะคะ แต่ว่าถ่ายวันที่ สิบ มกราคมค่ะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันสัปดาห์แรกใครไม่อยากดูผ่านหน้าจอทีวีอยากไปดูที่สนามอ่ะ วันนี้สัปดาห์แรกตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ มกราคมนี้จะเป็นการแข่งขันที่ The Mall Life Store บางแคกรุงเทพมหานครของเรานะคะ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม The Mall บางแค บัตรเข้าชม หนึ่งร้อย บาทตลอดทั้งวันค่ะ เอาตรงๆนะ ถ้าใครว่างแอดว่าคุ้มมากๆนะคะ ตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงหกโมงเย็นเนี่ย บัตร หนึ่งร้อย บาท ใครยังไม่เคยเข้าไปชมการแข่งขันไทยแลนด์ลีกในสนามเดอะมอลล์หรือแม้แต่ในสนามโคราชเองก็ดีนะคะ จะเห็นเลยว่ามันใกล้มากใกล้แบบใกล้นักกีฬาสุดๆนะคะ นั่งแทบจะแบบติดสนามเลยจริงๆ คือมันเป็นฮอลล์เล็กๆ ไม่ได้ฮอลล์ใหญ่นะคะ ทำให้แบบสายตามิติต่างๆ ที่เราดูในสนามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบเออ มันเต็มตามเต็มลูกตาที่สุด ยกให้หนึ่งแมตช์ที่ควรดูของวันนี้วันแรกแห่งการเปิดฉาก ที วี เอ Channel วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สอง พันยี่สิบหก ขอยกให้กับคู่บ่ายสามโมงเย็นค่ะ สิบห้านาฬิกานั่นก็คือคู่นครนนท์แข่งกับนครราชสีมาคิวมีซีวีซีทางฝั่งทีมหญิงนะทำไมถึงน่าดูเพราะนครราชสีมาเนี่ยต้องเสียพี่ออนอุมาสิทธิรักษ์ไปให้นครนนท์เรียกได้ว่านครนนท์แย่งแล้วกันคว้าแย่งพี่ออนอุมาไปจากนครราชสีมาคิวมีซีแล้วอะในฤดูกาลนี้ในปีนี้ มันเลยน่าดูมากๆว่าทีมใหม่อย่างนครนนท์หมายถึงว่าทีมใหม่ที่มีพี่ออนอุมาเข้าไปอะนะจะแข่งกับทีมเดิมของพี่ออนอุมาอย่างนครราชสีมาคิวมีซีวีซียังไงมันจะเป็นยังไงนัดแรกเอาตรงๆนะสามารถรู้ได้เลยนะว่านครนนท์จะเป็นยังไงในแมตช์ต่อๆไปและสามารถรู้ได้แบบเบื้องต้นเลยว่าโคราชของเราจะเป็นอย่างไรในแมตช์ต่อไปเหมือนกันเพราะแต่ละทีมก็คว้าตัวผู้เล่นโหดๆเดือดๆเด็ดๆมาทั้งนั้นนะคะสาวสหรัฐมาเต็มโอ้โหมากันฉ่ำเลยดังนั้นวันนี้เปิดฉากใครไม่ว่างดูแมตช์ไหนก็อยากให้ดูแมตช์นี้เวลาบ่ายสามสิบห้านาฬิกาตรงระหว่างนครนนท์เจอกับนครราชสีมานะคะย้ำถ่ายทอดสดทาง True Vision Now เท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะใครอยากไปดูเดินทางไปที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้นสาม เดอะมอลล์บางแคได้เลยขอบอกข่าวเพิ่มเติมนะคะทางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยในสมพรใช้บางอย่างเนี่ยก็ยังวอนนะคะใครอยากสนับสนุนการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลนี้ก็สนับสนุนได้อย่างต่อเนื่องนะคะอยากให้สนับสนุนเข้ามาเรื่อยๆด้วยซ้ำนะสำหรับสิ่งที่นายกสมาคมพูดนะคะแต่นายกก็ไม่ได้บอกนะคะยังอุบไว้อยู่ค่ะว่าถ้าใครเนี่ยจะใช้ชื่อสปอนเซอร์จะใช้ชื่อองค์กรบริษัทใหญ่ๆของตัวเองเนี่ยขึ้นชื่อของไทยแลนด์ลีกเนี่ยจะต้องใช้เม็ดเงินเท่าไหร่นายกก็ขออุบไว้ก่อนนะคะเพราะว่าตัวเม็ดเงินมันก็แตกต่างกันไปแต่ละปีแต่ละเจ้าอะนะคะดังนั้นใครอยากสนับสนุนใครอยากพัฒนาวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกวอลเลย์บอลในประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็สามารถติดต่อผ่านสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเพื่อ ช่วยเหลือเพิ่มเติมพัฒนาเยาวชนเพิ่มเติมได้อย่างต่อเนื่องนะคะมาตอบคำถามส่งท้ายคลิปนี้กันว่านครนนท์กับนครราชสีมา โอ้ยทีมที่มีพี่ออนอุมา โอ้โหเรียกได้ว่าก็ก็น่าดูจริงๆนะคะคิดว่าใครจะชนะ นครนนท์หรือว่าโคราชเอายังไงว่ามา เที่ยงทีมชายบ่ายสามโมงนครนนท์โคราชหกโมงเย็นกาญจนบุรีแล้วก็ฮารุดอทสามคู่วันนี้ไลฟ์สดทาง True Vision Now ค่ะไหนคิดว่าใครชนะนครนนท์หรือโคราชดี คือแบบนัดแรกนี่แหละจะสามารถรู้เลยนะคะอืมใครเดียเอาไงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเมนได้เลยค่ะ